สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาต้มซิจู้เนาะ มันเป็นก้อนแบบนี้เจ้า ตังในก็จะมีสองก้อนเนาะ สองแท่ง นี่แกะออกมา กล่องหนึ่งแล้วเจ้า ต้ม ต้มซิจู้เจ้า จื่อภาษาญี่ปุ่นเนาะ มีมันอะลู มันฝรั่ง แครอท อันนี้อย่างนี้ บรอกโคลี ตัดเอาปลายดอกมันออกทิ้งของแล้วก็เอาก้านมันเจ้า แล้วก็มีเนื้อหมูนิดนึงเนาะ ไปเจ้าเอาไปต้มกันเนาะ น้ำเลือดนะเจ้า เอาเนื้อหมูใส่ไปเจ้า นิดหนึ่งเนาะ แล้วก็หั่นคำเล็กๆเจ้า ประมาณสักห้าสิบกรัมเนี่ยก็ฮะ ครึ่งขีด บางทีครึ่งขีดก็บ่ถึงกันนะเจ้า ที่นี่ก็ต้มน้ำเปล่าๆ ต้มธรรมดานี่แหละ เพราะว่าก้อนซุปนี่ ก็จะมี เครื่องปรุงในหั่นเรียบร้อยแล้วอีนี่เหมือนเหมือนคล้ายๆคาเล่อะเจ้า เหมือนกันเลย แต่ก้อนนั้นน่ะเหมือนกันมาได้ แต่อร่อยคนละอย่างเจ้า อร่อยเหมือนกัน ต้มจิ้นหมูไปเหมือนละเจ้า มันแค่คำน้อยเดียวนะ เอามันออกเลย ป้าดาวขอใจอันนี้ตักใส่ก่อนเนาะ มันก็หั่นคำเล็กๆเจ้า เวลาเราเอาปากมาตักกินเราเอามันก้อนหนึ่ง เอาแครอทก้อนหนึ่ง เอียกอะ แบบนี้ เออ ถ้าตัดสิ้นใหญ่มันก็จะได้เพียงมันอลูสิ้นเดียว มาเนอะเจ้า ไผ่สอบกินซี่จู้เจ้า อร่อยนะเจ้า ตักหลาดเข้า ใส่เกลือไปนิดหนึ่งเจ้า ซีอิ๊วน้ำปลาผงนัวผงชูรสห้ามใส่ เพราะว่ามันมาใจสูตรเนาะ ในก้อนนี่เจ้ามีครบทุกอย่างเจ้า ใส่ไปเยอะๆ ใส่เอาจนจับ ใส่ให้มันแบบถูกปากเขาอะเจ้า จะใส่ได้ก็คือเกลือเจ้า ต้มมันเหมือนแล้วเจ้ามันใกล้จะสุก เอาก้อนใส่เลยเจ้า ใช้มือดีกว่าเนาะสะดวกสบายดีเจ้าเนี่ย ใส่ไปกล่องหนึ่งเนาะ กล่องหนึ่งถ้ามันมาหนัว ถ้ามันยังบัดจับก็เลยใส่อีกเจ้า ใส่เอาจนจับเจ้า ใส่เอาจนอร่อยอีเนี่ย ใส่เอาจนเอาจนข้นนี่เด้อ ใส่เอาจนข้นเอาจนหนัว ถ้าจืดถ้ามันจืดก็ใส่เกลือเจ้า ใส่ไปเจ้า แพ็คครึ่ง แพ็คครึ่งถ้ามันมาหนัวก็ได้ก็จะใส่หมดเจ้าสองสองแพ็คเนาะ คนเจ้าคนมันละลายเนาะ ตักข้าวสวยใส่ถ้วยเจ้า ตักตักก้อนซุปนี่ หลาดอร่อยเจ้า สูตรนี่บัจจะว่าสูตรมีพริกนะเจ้ามันเป็นอาหารญี่ปุ่นเนาะ นี่แหละคนไทยที่มาแอลญี่ปุ่นเจ้าบางครั้งมาซื้อกินตีมาร้านอาหารญี่ปุ่นแต่มาซื้อกินอันนี้มันก็อร่อยนั่นนะหอมนั่นนะน้ำซุปอร่อยอีนะไอ้นี่แหละเจ้าคนเจ้าคนให้มันละลายเพื่อก้อนละลายก็มันอลูสุกพอดี ก่อนจะใส่ก็ขอให้มันอลูมันใกล้จะสุกเจ้า มันพลังนี่แหละ แต่ป้าดาวสอบห้องสอบเรียกว่ามันอลูเนาะชิมดูได้เจ้าทำให้ดูแบบนี้เจ้า ถ้าบ้านเรามีก้อนขาย ถ้าในซุปเปอร์เจ้า ซุปเปอร์บ่มีก็คือห้างเนาะ ในห้างที่เปิ่นเอาของญี่ปุ่นไปขายอ่ะจะ <coughs> ไปขายเนาะ อาจจะมี ทีนี้ก็รอบสุดท้ายเนาะ ใส่เลย <coughs> บรอกโคลีใส่ทีหลังเจ้า เพราะบรอกโคลีนี่ใส่แล้วก็มันก็จะสุกเลยอีนี่เหมาะเจ้าน่ากิน อร่อยเจ้า หม้อนี่ก็ได้ประมาณสองวัน สองคนนะ แต่ถ้าบางทีป้าดาวมาตักกินเล่นเนี่ยก็ได้แค่วันเดียวอะเหมาะเจ้าวันนี้เหรอเกลือที่ป้าดาวใส่นั่นจับพอดีเลย นี่ละเจ้าบ่ต้องไปใส่เหมือนอย่างเห็นละเจ้า อันนี้แหละสูตรของเปิดแต้ๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มซิจู้ มันฮ้อนอยู่เนาะ ต้องรอให้มันเย็นจะกินบ่ได้เจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ